ฉันไม่เคยเย็นส่วนนี้ขนาดนี้มาเขินนะฉันเขินฉันไม่กล้ามองหน้าพี่เขาแล้วอะทุกคนตรงนี้มันมันใกล้หลุด
จูจ้ว
สวัสดีค่ะซอฟค่ะ ตบมือทำไมอะอ่านี่จะเป็นการแอบถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าเราถ่ายคลิปนี้โดยที่เราไม่บอกคนอื่นเลยก็เป็นคลิปที่เรารวบรวมความกล้าอยู่นานมากนะคะเพราะซอฟจะ ลองไปเลเซอร์ทำไมวะคำแปลกๆจะลองไปเลเซอร์ จิมิโกะค่ะ
いらっしゃいませ。
เดี๋ยววันเนี้ยเราอ่ะจะแอบไปข้างนอกเงียบๆคนเดียวนะคะเพราะเราไม่อยากให้ทุกคนรู้อ่ะหมายถึงว่าไม่ไม่กล้าบอกคนใกล้ตัวเอาไว้ให้รู้อีกทีนึงคือตอนเห็นคลิปนี้เลยแล้วกันนะคือถ้าจะบอกไม่อยากให้รู้แล้วถ่ายคลิปทำไมเอ้าก็ก็อยากจะถ่ายรีวิวไว้เผื่อแบบเผื่อใครที่เป็นมนุษย์เหมือนซอฟอย่างเงี้ยดูแล้วจะได้รู้สึกคึกเขิมคึกเขิมไม่รู้อ่ะนั่นแหละถ่ายไว้ก่อน ฮิฮิฮิ ตอนนี้ซอฟก็มาอยู่ที่กังนัมคลินิกนะคะวันนี้เนี่ยเรามากันที่สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะตื่นเต้นมากเลยอะคือที่เอาเอากล้องใกล้ๆหน้าเนี่ยคือไม่กล้าพูดเสียงดังอะคือมันมันแบบมัน ทำตัวไม่ถูกอะคือเราจองคิวมาใช่ไหมคะก็แล้วเรามาถึงปุ๊บเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อน
ไม่ได้รักษาอะไรมากแค่กินยา สาม หนึ่งก็คือสาม
ทุกคนฉันเจอสิ่งปลอบประโลมใจเวลาที่ฉันหวาดกลัว นี่ อร่อยฟินกินฟรีเขาแจกมาเลยอันนี้คือหนูกินได้เหรอคะ กินได้ทุกคนโหยหยิบไปซะหน่อยดีกว่ามะไหนๆเดี๋ยวเราจะต้องไปแปะยาชานานมากเลยนะเลือกได้เลยด้วยนะทุกคนเราแบบโอเคค่ะหนูหยิบมาก่อนละกันเผื่อไม่พอหนูค่อยมาหยิบใหม่ สวัสดีค่ะ ไม่พอมาพี่ เอาจริงๆปะหนูกลัวเจ็บมากเลยอะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะรออยู่หน้าห้อง
โอเคค่ะ <laughs> พี่เขาปิดประตูไปแล้วอะตอนนี้ก็ทั้งห้องเหลือแค่เรานะคะ ทำตัวไม่ถูกเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> นี่ฉันก็คือต้องถอดกางเกงในใช่ปะต้องถอดเดี๋ยวถ้าไม่ถอดมันจะทำได้ยังไงใช่ไหมล่ะมาแล้วก็ฮึบหน่อยนะเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราอยู่กับพี่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะปกติคนมาเขาเขาเขินกันทุกคนไหมคะพี่
ถ้าครั้งแรกเขินทุกคนเลยค่ะกว่าจะทำได้
กว่าจะทำได้ใช่ปะโอ้ยเกินแล้วพี่เขินไหมคะหมายถึงแบบ
ใช่ ไม่เขินแล้วตอนนี้ไม่เขินแล้วแรกๆเขินอยู่
อ๋อ เขินลูกค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนั้นนี่คือหนูต้องเปิดแล้วเหรอคือเราต้องตอนนี้คือเราต้องแปะยาชาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่เราจะโกนขนแล้วก็แปะยาชา
อ๋อจะโกนขนก่อนเลยคือเราต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่ซอฟมาทำอ่ะซอฟทำเป็นแบบ
ใช่
Brazilian นะคะซึ่ง Brazilian จะเป็นเวอร์ชั่นที่เกลี้ยงหมดเลยเอ
เก็บเกลี้ยงหมดเลยไปถึงข้างหลังเลยค่ะ
อ เก็บถึงหลังเลยอ่ะพี่แล้วก็จะมีอีกแบบนึงนะคะก็คือแบบ bikini line ใช่ไหมคะ
บิกินี่ค่ะก็จะแค่ขอบแค่นิดเดียว
ขอบแค่นิดเดียวแล้วเรามาจองแบบ Brazilian มาคือแบบเกลี้ยงเลยนะเขินนะนี่คือหนีบขาก็คือแบบ ไม่ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ถ้าแปะยาชาแล้วเจ็บนิดเดียวนะเจ็บพอทนได้นิดเดียว
เจ็บพอทนได้ขออนุญาตนะคะเอ้ยค่ะ เขาเปิดขาอยู่นะคะนี่เราเกร็งมากมันเจ็บไหมคะตอนโกนไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ตอนคนไม่เจ็บเลย
อ๋อนี่คือโกนอยู่ทุกคนเราใจเต้นแรงมากเลยอะแกฉันเขินฉันทำตัวไม่ถูกอะขออนุญาตไม่ปัดกล้องลงไปนะคะคือทำตัวไม่ถูกจริงๆเราพยายามนิ่งๆถ้าเราดิ้นเดี๋ยวพี่เขาทำไม่ได้ปกติเวลาลูกค้าเขินเขามีบทสนทนาเกิดขึ้นในช่วงนี้ไหมคะ
ใช่ใช่เขาก็จะชวนคุยบางคนก็จะปิดหน้าอย่างนี้
อ๋อบางคนปิดหน้าบางคนชวนคุยปกติเขาชวนคุยเรื่องอะไรกันบ้างอะคะพี่
ใช่บางคนเขินแบบ ก็จะเป็นเรื่องเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ฉันพูดถึงตัวเครื่องเครื่องที่เราทำคือ
คือเป็นเครื่องรองเขา เอ็น ดี แย ค่ะนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลย
อ๋อ
จะกำจัดได้ลึกถึงรากถึงโคนเลยใช่
โอ้ระดับถึงโคนเลย ประสบการณ์ใหม่ในชีวิตเลยจริงๆเราว่าเราไม่ต้องเขินก็ได้ที่เขาคงเห็นมาเยอะแล้วแหละก็เหมือนเหมือนกันแหละเนาะ
ใช่
ไม่กล้าขำด้วยอะคือแบบเราก็กลัวเรากระตุกขำแล้วเดี๋ยวมันโดนบาดอะไรอย่างเงี้ยมันเกรงมากเลยอะปกติมีคุณผู้หญิงเขามาเลเซอร์ขนตรงนี้เยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะต้องใช้คำว่าเยอะ
จริงเหรอส่วนใหญ่ที่เขามีเหตุผลในการเลเซอร์กันออกเพราะมีมีเหตุผลกันไหม
ความสะอาด
อ๋อความสะอ่าดอืมอ่าไปทะเลใส่บิกินี่เราเคยเข้าใจว่าการเลเซอร์ขนตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่จริงๆไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะแต่ถ้าเกิดพูดเรื่องความสะอาดเราเห็นด้วยนะยิ่งช่วงถ้าแบบผู้หญิงเวลาประจำเดือนมาเราจะรู้สึกแบบใช้ชีวิตแล้วมันน่าหงุดหงิดมันหยึกหยักอะนึกออกใช่ไหมคะเผื่อใครที่อยากจะลองนะคะเลเซอร์กำจัดขนเหมือนกันนะคะตอนนี้กังนัมเขาก็จะมีแบบว่า
ใช ใช่แล้วค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
add ไลน์นะแล้วเราจะได้ฟรีกำจัดขนใต้วงแขนด้วยอ่า ฟรีหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปีหนึ่งครั้งสำหรับลูกค้าใหม่
สำหรับลูกค้าใหม่นะคะก็จองคิวกันมาทำได้นะคุณทุกคนของฟรีของฟรี
ซึ่งของฟรีของเขาเนี่ยเป็นเครื่องแพงนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นของฟรีเลยใช้เครื่องที่เป็น downgrade ราคาถูกลงมาบริการพวกเราอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าถ้าอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงนะคะเขาใช้เครื่องแพงแบบไหนยังไง สมัครลองลงทะเบียนไปเนี่ยเราก็จะได้สิทธิ์ลองใช้ฟรีหนึ่งครั้งเหมือนกันเลย
ลงยาชาแล้วยาชา
เย็นนิดนึงนะ
เย็น เย็นฉันไม่เคยเย็นส่วนนี้ขนาดนี้มาก่อนแล้วจิมิโกะหนูจะชาชาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เคยจิมิโกะชาคือตอนเนี้ยยาชาขาวโพลนมากทุกคนอุ้ยหนาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยกะให้แบบชาไปเลย กะให้ชาไปเลยแปะอย่างนี้อยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะเพราะว่าการที่ซอฟอะกล้าเปิดผ้าให้พี่เขาโกนขนเราได้อะมันก็ก้าวข้ามความกลัวมาขาหนึ่งแล้วอะเพราะอีกขาหนึ่งก็คือตอนเลเซอร์เราก็กลัวเจ็บไงนี่ตอนนี้ปิดปิดแล้วใช่ไหมคะ
ปิดแล้ว
พี่ ปิดแล้วเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็กำลังโปะยาชาอยู่นะคะขอบคุณค่ะพี่อุ้ย อุ๊ยพี่เขามีผ้าห่มให้เราด้วยอ่ะน่ารักขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวปรับเตียงให้เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเออจึ๊บ อ่าโอ้ขอบคุณค่ะ เรามาอยู่กับห้องนี้ค่ะ เอ้ยกลัวเจ็บอ่ะคือตอนนี้แปะยาชาครบเวลาแล้วนะคะ
ใช่
ขึ้นไปนอนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะขึ้นมา
อืมพี่เขาเปิดกระโปรง พี่เขาเปิดผ้าแล้วเอ้ย โอ้ โหโหไม่คุ้นเลย นี่คืออะไรเนี่ย เหมือนแบบฉันไม่ได้อยู่ในร่างตัวเอง อย่างนี้จะเจ็บไหมคะเนี่ย
นิดเดียวเจ็บนิดเดียวจริง
เจ็บนิดเดียว เจ็บแบบจี๊ดจี๊ดหรือเจ็บแบบไหนอะคะ
ๆเจ็บแบบจิ๊ดจิ๊ดยางเล็กๆดีด
ยางเล็กๆดีดนี่คือมันชาแล้วเหรอคะเนี่ย
ยางเล็ก
ไม่รู้ว่าเราแบบตื่นเต้นจนแบบแยกความรู้สึกไม่ออกหรือเปล่าหรือยังไงอะตอนนี้พี่เขากำลังเก็บรายละเอียดนะคะ เพื่อให้ผิวอะเนียนที่สุดเพื่อที่ตอนที่เราเลเซอร์เนี่ย มันจะได้เจ็บน้อยลง
ๆใช่ค่ะเจ็บน้อยลง
ถ้าเราไม่โกนแล้วเลเซอร์เลยไม่ได้เหรอคะ
อาจจะทำให้ผิวเราไหม้ได้
อ๋อ เดี๋ยวจะทำให้ผิวไหม้ใจเต้นแรงมากเลยตอนนี้
พร้อมไหม
จะเริ่มแล้วเหรอคะ จะทำแล้วเหรอ จะเริ่มแล้วทุกคน เครื่องมันร้อง ขอดูหน้าตาเครื่องหน่อยได้ไหมคะ นี่หน้าตาเครื่องเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้โห เครื่องใหญ่อลังการมากเลยอะเอ้ยกลัว จะเริ่มยังคะ นี่เริ่มอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะเจ็บไหมคะ
ตอนนี้ยังโอ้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 มีสะดุ้งมีสะดุ้งโอ้คือเหมือนเรา panic ด้วยอ่ะโอ้โอ้โอ้จึ๊กจึ๊กจริงด้วยแต่พี่เขามีเป่าลมเย็นด้วยนะคะโอ้โอ้จึ๊กจึ๊กหนูตื่นเต้นด้วยค่ะพี่มันเลยแบบโอ้มันแป๊บแป๊บความรู้สึกเหมือนกินไอเนี้ยขนมซ่าๆในปากตอนเด็กอะที่มันจะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะในปากอะมันความรู้สึกป๊อปแป๊ะแบบนั้นเลยอะแต่มันป๊อปแป๊ะตรงตรงนั้นอะคือทุกคนมันมันเจ็บน้อยกว่าที่คิดนะคะแต่มันก็แค่แบบตื่นเต้นด้วยอะดูดิอุยกำมือแน่นเลยกำมือแน่นใช้เวลาเลเซอร์นานไหมคะ
ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะแล้วแต่เคสด้วย
แต่ว่านี่คือครั้งแรกจะรู้สึกที่สุดแล้วใช่ไหมคะอ๋อถ้าเรามาทำซ้ำอีกมันก็จะรู้สึกน้อยลงไปเรื่อยๆ
ขนเราบางลงเนี้ยค่ะความเจ็บก็จะลดลง
อ๋อพอขนบางลงความเจ็บเราจะลดลงนะคะแต่ลมเย็นช่วยเยอะมากไม่มีเลือดออกใช่ไหมคะ ทุกคนคะมันเปิดประสบการณ์มากเลยค่ะซึ่งจริงๆซอฟเป็นคนขี้กลัวอยู่นะคะแบบกลัวเจ็บง่ายอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังแสดงว่ายังอยู่ในระดับเรารับได้นะเจ็บน้อยกว่าที่คิดมากค่ะทุกคนหุยตอนนี้สิ่งที่ซอฟเห็นคือที่เขาเหมือนแบบเจียระไนเพชรอยู่ทุกคนมีความละเมียดละไมส่องแล้วค่อยๆจึ๊กจึ๊กทีละเบาๆทีละเบาๆอะไรอย่างเงี้ยฟังเสียงสิคะ โอ้โอ้โอ้สะดุ้ง สะดุ้งตอนนี้เริ่มเริ่มลงไปถึงข้างด้านล่างๆแล้วอ่ะคือมันจะเป็นรูปทรงใช่ไหมมันก็เริ่มแบบที่เขาเริ่มจากตรงแบบบริเวณใกล้ท้องน้อยแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปไล่ลงไปตามส่วนโค้งเว้านะคะเราต้องทำซ้ำบ่อยขนาดไหนเหรอคะ
ทำซ้ำทุกๆสามอาทิตย์
ต่อเนื่องกี่ครั้งนะคะ
คนก็ห้าครั้งบางคนก็สี่ครั้งแล้วแต่ขนเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่ขนก็คือปกติเวลาธรรมชาติของการเลเซอร์ก็คือว่าเราอ่ะมันไม่ใช่ครั้งเดียวเสร็จปุ๊บมันจะหายไปเลยนะคะมันจะต้องเหมือนค่อยๆใช้ลำแสงเลเซอร์อะทำเส้นขนให้ค่อยอ่อนลงบางลงบางลงจนแบบแทบจะไม่ขึ้นนะคะ
ใช่ ข้างหลัง
ข้างหลัง
ใช่นอนตะแคงค่ะ
ต้องนอน นอนตะแคงเหรอคะ ฉันโดนนอนตะแคงอุ้ยตรงนี้ยาชาถึงเหรอคะจะไม่เจ็บใช่ไหมคะทุกคนทุกคนตรงนี้มันมันใกล้หลุด <laughs> ทุกคนเราไม่กล้าพูดแต่ว่าพี่เขากำลังเช็ดรอบๆอยู่เย้ฉันเขินฉันเกรงมากเลยตอนนี้ฉันเกรงนี่นะคะพี่เขาอยู่นี่นะคะ <laughs> พี่เขาตั้งใจดูแลอย่างดีเลย ฉันเขินหน้าแดงลมเย็นเป่ามาแล้วทุกคน ยิงแล้วยิงแล้ว อุ้ยอุ้ยแทบไม่รู้สึกเลย ลมเย็นช่วยชีวิตลมเย็นช่วยชีวิตโอ้ย <laughs> เขินนะฉันเขินฉันไม่กล้ามองหน้าพี่เขาแล้วอะหน้าแดงเลยอะซอฟคือหน้าแดง <laughs> เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ มีทายาด้วยเหรอคะ
ใช่เป็นยาลดระคายเคือง
อ๋อยาลดระคายเคืองแต่ทีนี้มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตไหมคะเช่นห้ามอะไรในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือช่วงวันแรกอะค่ะอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดถูบริเวณนั้นแรงๆอย่างเงี้ยค่ะสบู่ถ้างดได้ก็งดไปก่อนวันหนึ่ง
อ๋อ วันหนึ่งแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อ๋อ
แล้วก็หลังทำไปอาทิตย์แรกรากขนจะยาวออกมาก่อนนะคะแล้วก็จะค่อยๆร่วงไปเองในสองสัปดาห์พอสัปดาห์ที่สามจะเป็นขนใหม่เราขึ้นแล้วอันนั้นคือเราต้องมาทำซ้ำแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่เส้นขนเราก็จะขึ้นเส้นบางลงแล้วก็ขึ้นน้อยกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ เย้ฉันก้าวข้ามความกลัวแบบแบบลูกพูดไม่รู้เรื่องเลยฉันก้าวข้ามขีดจำกัดแห่งความกลัวของตัวเองได้แล้ว เฮ้ยคือแบบเจ็บน้อยกว่าที่คิดมากนะคะทุกคนแล้วก็กลัวที่สุดน่ะมันคือความอายของเราเองนั่นแหละเนาะที่แบบแกจะต้องแบบแบ่งปันมุมมองตรงนั้นให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันก้าวข้ามมาได้เราก็รู้สึกเออมันโล่งขึ้นเยอะมากเลยนะมันมันตุ๊กตาบาร์บี้อะทุกคนมันโล่งเนียนไหนขอดูผลงานตอนเสร็จขอดูเองนะคะทุกคนขอดูเองโอ้ ทุกคนฉันจำตัวเองไม่ได้เลย พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฉันทำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อยู่ดูเป็นกำลังใจให้อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ซอฟนะคะทำคลิปใหม่ๆต่อไป ไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ซอฟด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฉันทำได้แล้ว